เราจะอยู่ในสภาพเย็นๆแบบนี้นะคะ อีกสักพักหนึ่งนะคะทุกคน
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกๆคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Follow B Channel นะคะ โอเคค่ะทุกๆคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในช่องของแบมบี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแบมก็จะมารีวิวค่ะทุกคนรีวิวที่หนีบผมที่แบมใช้ของ CKL นะคะ รุ่นยอดฮิตของวัยรุ่นสมัยนี้นั่นเองนะคะ เพราะว่ามีราคาที่ถูกแล้วก็ใช้ได้จริงนะคะ แล้วผมเนี่ยก็
ตรงยาวนานนั่นเอง
มีทั้งแบบลอนและแบบหนีบแบนนะคะ ให้ทุกคนดูกันว่าระหว่างที่หนีบผมแบบหนีบแบนนะคะ กับที่หนีบผมนะคะ แบบหนีบรอนนะคะ จะแบบไหนจะใช้ดีกว่ากันนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยแบมมีนะคะทั้ง 2 แบบเลยนะคะถ้าพร้อมกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเปิดกล่องกันเลยค่ะทุกคนโอเคค่ะ มาเริ่มกันที่ตัวแรกก่อนเลยนะคะ ก็คือที่หนีบผมแบบธรรมดานั่นเองนะคะ ที่แบบหนีบแบนเนาะที่แบบแบมใช้อยู่ตลอดเลยนะคะ ลักษณะของน้องเป็นยังไงนะคะ แล้วก็มาหนีบให้ดูว่ามันจะหนีบดีกว่าอันแบบรอนหรือเปล่านะคะ มันจะแตกต่างกันหรือเปล่านะคะ เวลาที่น้องๆเลือกซื้อเนี่ยจะได้ดูว่าฉันควรเลือกซื้อแบบไหนให้เหมาะกับสภาพเส้นผมของตัวเองเนาะนี่นะคะก็คือที่หนีบผมของแบมนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นตัวนี้ก็คือเป็น CKL นะคะ เป็นรุ่น 1066 นั่นเอง นี่นะคะ เป็นรุ่นแบบนี้เลยนะคะ เขาจะมีทั้งหมดหลายๆสีแบมไม่รู้สีอะไรบ้างเดี๋ยวแบมขึ้นให้ดู
นะคะแต่แบมชอบใช้สีดำเพราะรู้สึกว่าสีดำอะยังไงมันก็ยังดูใหม่อะทุกคนแบบต่อให้มันเก่าขนาดไหนมันก็ยังดูใหม่แบมก็เลยเลือกสีดำนะคะ
อันนี้เนี่ยแบมใช้อันนี้เป็นเครื่องใหม่นะคะ ความจริงอันเก่าเนี่ยคือแบมให้น้องไปแล้ว แต่นางใช้นานมากทุกคนแบบสิ่งที่แบมชอบในตัวเขานะคะ ก็คือเขาเนี่ยจะมีความที่แบบดูกระทัดรัดอะแล้วก็แบบสามารถหนีบแบบ
เนี่ยก็คือแบบมันง่ายทุกคนแค่แบบจับมาแล้วก็หนีบปุ๊บแค่นี้คือแบบแบมรู้สึกว่ามันง่ายต่อการใช้ชีวิตมากๆแล้วก็ผมตรงเร็วนะคะ
แต่เรื่องความตรงนานแบมยังไม่ให้น้องผ่านนะคะแบมคิดว่าน่าจะอยู่ที่สภาพผมนะคะ ก็จะเป็นสายยาวๆแบบนี้เลยนะคะ สภาพเส้นผมของเราเนี่ยแบมคิดว่าเวลาเขาหนีบไปแล้วมันเป็นอะไรที่แบบโอเคอยู่นะทุกคนก็คือแบบแนบสนิทกันอยู่นะคะ นี่นะคะ แนบสนิทกันอยู่ เวลาแบมหนีบนะคะแบมก็จะใช้นิ้วโป้งกดไปตรงนี้นะคะ ที่เขามีแบบตะพักให้ตรงเนี้ยกดไปนะคะ โดยการหันไอ้ตรงโค้งๆอย่างนี้เข้าแล้วก็จับไปแบบนี้แล้วก็หนีบนะคะนี้หนีบ แล้วก็หนีบอย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้
มันก็จะแบบใช้ง่ายนะคะแล้ แล้วก็เหมาะกับคนมือเล็กๆอย่างเรานะคะ
สิ่งที่แบมชอบในตัวเขาเนี่ยก็คือมีความกระทัดรัดนะคะพกไปไหนมาไหนได้ง่ายแล้วก็หนีบตรงเร็วแต่สิ่งที่แบมไม่ชอบเนี่ยก็คือน้องมีความ กินผมนิดนึงนะคะ
กินนิดนึงไม่ได้กินแบบเยอะแยะจนผมร่วงอะไรขนาดนั้นนะคะแต่ก็กินแบบนิดนึงจริงๆนะคะ
แล้วตรงนี้นะคะสิ่งที่แบมไม่ชอบอย่างนึงคือแบบน้องเขามีความร้อนออกมาถึงข้างๆตรงเนี้ยทุกคนด้วยความที่แบบเขาราคาถูกอะเนาะวัสดุเขาก็จะแบบไม่ได้เวอร์วังอะไรขนาดนั้นนะคะ
เขาก็จะมีความแบบไม่ได้ทนความร้อนมากนะคะวัสดุของเขาก็จะมีความแบบดูดความร้อนจากแผ่นเหล็กนะคะ
เราวางไปเนี่ยปุ๊บถ้ามันโดนตรงเนี้ยก็คือแบบโอ้ร้อนมากๆแล้วก็วางไปเนี่ยก็คือแบบที่นอนไหม้ไปเลยนะคะแบบ
ที่นอนไหม้ไปเลยนะคะแบบ
แล้วก็เวลาเราเข้ากับหนังศีรษะมากๆตรงเนี้ยโดนกับหนังศีรษะมันก็จะมีความร้อนแล้วซึ่งแบมเป็นคนที่เร่งรีบแล้วแบมก็แบบดาดหัวตัวเองไปหลายครั้งมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่สนใจเนี่ยราคาตัวนี้นะคะน่าจะอยู่ที่ประมาณ110 กว่าบาทใน Shopee ใน Lazada นะคะก็เหมาะสำหรับน้องๆที่แบบอยากจะเริ่มต้นแบบด้วยแบบที่หนีบผมราคาประหยัดอะไรแบบนี้นะคะแบมคิดว่าแบบโอเคมากๆเลยนะคะต่อไปนะคะเป็นของ CKL รุ่นใหญ่กันแล้วทุกคนก็คือเป็นแบบมวลผมเป็นแบบรอนผมด้วยนะคะก็คือรุ่น CKL 109 นั่นเองเจ อันนี้มาเป็นกล่องเลยนะคะนี่นะคะเดี๋ยวเราให้ดูรูปโฉมก่อนนะคะเผื่อใครอยากจะไปซื้อตามเนาะ ซึ่งแบมคิดว่าความร้อนของตัวนี้อ่ะให้เปิดให้ดูข้างในเลยนะคะแกะโฉมยนน้องน้องใหม่เข้าหน่อยนะคะ
ช
นางมีความแบบเรียวทุกคนนางมีความเรียว
มีความแบบหุ่นดี slender นะคะมีความแบบโอ้ยดูหรูน้องมีความดูหรูค่ะ คล้ายๆของโรแลนด์อยู่นะ
เนี่ยค่ะมีความแบบอย่างนี้อย่างนี้อุ้ยหนีบง่ายหนีบง่ายเดี๋ยวแบมขออนุญาตเปรียบเทียบ
กับตัวนี้ก่อนนะคะ สำหรับน้ำหนักเนี่ยแบมคิดว่าตัวนี้จะมีความหนักกว่านิดนึงนะคะด้วยความเอ้ยอันนี้จับถนัดมือกว่าว่ะ เฮ้ยอันนี้มีความจับถนัดมือกว่าเว้ยทุกคนเฮ้ยสงสัยจะต้องเปลี่ยนตัวแล้วมั้ง
อันนี้นะคะจะให้ดูเขานะคะคือมีความแตกต่างกับอันเมื่อกี้มากๆเพราะว่าน้องเขาเนี่ยจะมีความแบบเป็นบ้องๆนะคะมีความแบบเรียวๆหุ่นดีๆนะคะสามารถเก็บแล้วก็พกพาได้สะดวกว่องไวง่ายดายแล้วก็เอาสายออกมาใช้ไปได้
โอเคนะคะอันนี้เนี่ยด้วยความที่แบมไม่ได้ลองใช้มาก่อนแบมก็เลยไม่รู้ว่าน้องเขาจะเป็นยังไงนะคะเราจะมาลองใช้ตัวนี้อันนี้ก็ให้ดูรูปลักษณะเขาคร่าวๆก่อนเนาะแล้วก็ตัวนี้มาพูดปิดท้ายทีหลังนะคะว่าเขาจะเป็นยังไงโอเคเดี๋ยวแบมไปเสียบทั้งสองตัวนะคะอันนี้นะคะแบมจะลองหนีบทางฝั่งนี้เนาะเพราะว่าแบมรู้สึกว่าเขาน่าจะดีบได้ง่ายด้วยความที่เขาแบบมีปากอันยาวแล้วก็ใหญ่ขนาดนี้ด้วยความแบบมีรูปทรงที่แบบดูสะดวกง่ายดายนะคะแบมก็จะหนีบฝั่งนี้นะคะฝั่งที่ยากแล้วก็อันนี้นะคะแบมจะหนีบฝั่งนี้นะคะ โอเคถ้าพร้อมแล้วนะคะไปดูกันเลยค่ะว่าเปรียบเทียบชัดๆไปเลยว่าอันไหนดีไม่ดีทุกคน
อันไหนหนีบตรงไม่ตรงนะคะเพราะแบมจะใช้องศาที่แบบเทียบกันนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ความร้อนกันก่อนเลยนะคะ อ่ะโอเคเดี๋ยวให้ดูสภาพเส้นผมของแบมก่อนนะคะ ตอนนี้ ทุกคนเรียวมากแบบโคตรเรียวอะเรียวจริงอะไรจริงอะดูดิดูดิโอ้โหไม่ไหวแม่ไม่ไหวจริงๆไม่ไหว สภาพแบบนี้ไม่ได้
นี่น้องร้อนแล้วนะคะผ่านไปทุกคนคือแบบรู้สึกว่าตัวเนี้ยคือร้อนเร็วมากแล้วแบบความร้อนน้องแบบ มหาศาลแบบเยอะมากๆซึ่งอันเนี้ยคือแบบ เบา เบาแต่แบบความร้อนทะลุออกมาอยู่นะแบมคิดว่า อันนี้พอจับได้นะคะ อันนี้ก็แบบโอ้อันนี้ความร้อนที่แบบออกมาข้างนอกเนี่ยโอ้ยากอยู่นะคะส่วนอันนี้เนี่ยก็คือความร้อนเนี่ยเขาจะมีความแบบไม่ได้ร้อนจนแบบดาดมือเท่าตัวนี้เท่าไหร่นะคะโอเคเดี๋ยวขอเริ่มจากที่ตัวนี้ก่อนเลยนะคะสำหรับใครที่อยากจะดูแบบคลิปหนีบผมแบบเต็มๆนะคะเดี๋ยวแบมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนี่นะคะโอ้ ตัวนี้คือแบมใช้บ่อยนะคะ มีความหนีบเร็วอยู่นะ ตรงเร็วอันนี้เขาจะเป็นอย่างนี้นะคะเดี๋ยวให้ทุกคนแบบวิเคราะห์ด้วยตัวของทุกคนเองเลยนะคะ อันนี้น้องมีความแบบด้วยความที่น้องมีความร้อนเร็วและร้อนแรงนะคะก็จะแบบหนีบตรงได้ง่ายดายมากๆเดี๋ยวแบมขอลองหนีบแบบช่อใหญ่ๆดูก่อนเนาะอันนี้ช่อใหญ่มากๆแล้วผมแบมหนามากๆเลยนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะให้ทุกคนดูก่อนว่าน้องเขามีความแบบ หนีบตรงหนีบเร็ว1 นาทีคือแบบ1 นาทีได้ขนาดนี้คือโอเคมากๆเลยนะทุกคนแบบ คือแบบโอเค1 นาทีได้ขนาดเนี้ยอ่ะนี่นะคะอันนี้เป็นข้างของฝั่งนี้นะคะก็คือหนีบแค่ผิวๆตอนนี้นะคะองศาเขาอยู่ที่200องศาซึ่งแบมคิดว่าแบมจะต้องรอสักพักเพราะว่าความร้อนเขาชักช้าลีราซะเหลือเกินโอเคค่ะหลังจากที่ผ่านไปประมาณ2 นาทีหรือ3 นาทีแล้ว น้องไม่มีไอร้อนออกมาเลยทุกคนแบมไม่รู้ว่าแบบน้อง โอเคน้องน่าจะโอเคแต่แบบน้องมีไอร้อน มาลองดูกันนะคะโอเค อันนี้แบมคิดว่ามันจะต้องใช้หวีเพราะว่าแบมหนีบเขาไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ อู้ร้อนอยู่ร้อนอยู่ทุกคนใช้ได้ อู้น้องร้อนแรงอยู่นะคะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสงสัยต้องเปลี่ยนรุ่นแล้วแหละมันก็จะหนีบแบบไม่หยุดเลยนะแบบให้เวลามันเท่าๆกันเนาะมันจะได้แบบดูไม่เอาเปรียบกันเท่าไหร่นะคะ
เฮ้ย นี่ผมอึ้งมากเว้ยแบบ
โอเคนะคะแบมขอวางทั้งสองอันก่อนนะคะแล้วก็มาสรุปกันนะคะ โอเคทุกๆคนที่แบบพอแบมใช้ตัวนี้แบมรู้สึกว่าน้องเขาไม่ได้มีความร้อนออกมาให้เรารู้สึกว่าน้องเขาร้อนมากๆหรือแบบไอร้อนจนแบบจะรู้สึกร้อนน่ะทุกคนแต่อันเนี้ยคือแบบพอแบมหนีบไปแล้วอะคือแบบผมแบมดูมีความตรงแล้วแบบดูตรงเร็วมากๆอะทั้งที่ไม่ได้รู้สึกถึงความร้อนที่แบบเวอร์วังอะไรขนาดนั้นแต่รู้สึกว่าเขาร้อนแต่รู้สึกว่าแบบผมหนีบแล้วออกมาตรงมากๆแล้วแบบ อันนี้แบมคิดว่าน่าจะหนีบง่ายนะคะอันนี้แบมขอลองใช้หนีบ ง่ายอยู่นะคะง่ายอยู่ง่ายอยู่ อ๋อเพราะว่าด้วยความปากเขากว้างก็จะง่ายนะคะ มาสรุปกันนะคะถามว่า2อันนี้ใครดีอันไหนดีกว่ากันนะคะก็คือราคาเนี่ยเขาค่อนข้างเทียบเคียงกันเลยนะคะ ถ้าสำหรับน้องๆที่คิดว่าพี่คะหนูอยากใช้งบแค่100นิดๆค่ะอะไรอย่างเงี้ยบวกค่าส่งนิดหน่อยก็ไปทางนี้เลยนะคะตัวนี้เนี่ยก็จะกินผมนิดนึงนะคะแต่ด้วยเรื่องของการรื่นนะคะเวลาหนีบไปแล้วมันรู้สึกว่าตัวนี้เขาจะมีความรื่นกว่านิดนึงนะคะก็คือแบบนิดนึงจริงๆทุกคนแบบเวลาหนีบไปแล้วไม่ได้มีเสียงแบบกินผมเท่าไหร่นะคะตัวนี้เขาจะมีความลื่นแล้วก็หนีบก็ตรงเร็วอยู่นะคะแต่ความตรงเร็วเนี่ยมันรู้สึกว่าเขาแพ้ตัวนี้ตัวนี้จะมีความตรงเร็วกว่านะคะแล้วก็หนีบมาแล้วรอบแรกเนี่ยคือมีความไม่ได้ตรงเท่าไหร่แต่ถ้าย้ำรอบสองนะคือแบบตรงเลยอ่ะแบบรู้สึกว่าแบบตัวนี้ตรงเร็วกว่านะคะแต่เรื่องความกินผมเนี่ยแบบรู้สึกว่าตัวเนี้ยค่อนข้างกินผมค่อนข้างแบบมีเสียงที่แบบกินผมนิดนึงนะคะเพราะมันรู้สึกว่าได้ยินแบบเสียงแบบกรึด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 นะคะเวลาที่แบบหนีบไปแล้วเนาะถ้าถามว่าตอนนี้แบมชอบอันไหนมากกว่ากันแบมรู้สึกว่าอันนี้หนีบแล้วตรงเร็วกว่ากันเพราะปกติเวลาแบมหนีบฝั่งเนี้ยอันเนี้ยแบมจะแบบจะหนีบแล้วตรงออกมาได้ยากมากๆนะคะแต่พอแบมใช้ตัวเนี้ยคือแบบแป๊บเดียวคือตรงเลยทุกคนนะคะโอเคสรุปนะคะก็คือถ้าแบมแนะนำให้ซื้อนะคะในราคาใกล้เคียงกันก็ตัวนี้นะคะเป็น CKL นะคะ109นะคะเพราะแบมรู้สึกว่าแบมรู้สึกเฉพาะตัวแบมนะแบมรู้สึกว่ามันดีกว่านะคะแล้วก็หนีบผมได้ตรงเร็วกว่าแล้วก็สามารถม้วนลอนได้ด้วยนะคะตอนคลิปนี้ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับใครที่ชอบนะคะหรืออยากจะให้แบมทำคลิปอื่นๆอีกเนี่ยหรืออยากจะให้แบมลองหนีบผมโดยใช้เครื่องตัวนี้เนี่ยแบมจะมาลองในคลิปหน้านะคะแบบเต็มๆไปเลยเนาะแต่สำหรับคลิปนี้นะคะถ้าทุกคนชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะหวังว่าเนี่ยจะตัดสินใจซื้อได้แล้วเนาะโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วค่ะกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้แบมด้วยนะคะเพราะว่าเวลาแบมลงคลิปใหม่ๆเนี่ยทุกคนนะคะจะได้ไม่พลาดชมคลิปกันนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วค่ะบ๊ายบาย